พิพัฒน์ชงค่าเหยียบแผ่นดินชาวต่างชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยภายหลังเป็นประธานพิธีลงนามระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากับธนาคารกรุงไทยเพื่อเดินหน้าโครงการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวภายในประเทศกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ Thailand Traveler Fee ตามพรบนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ให้จัดเก็บค่าธรรมเนียมต่างชาติเพื่อใช้จ่ายในการบริหารและพัฒนาการท่องเที่ยวว่าเตรียมจะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณากำหนดระยะเวลาและจำนวนเงินที่จะจัดเก็บจากนักท่องเที่ยวต่างชาติภายในเดือนตุลาคมนี้เพื่อให้มีผลเริ่มการจัดเก็บต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการเก็บค่าเหยียบแผ่นดินจะเริ่มต้นจากการเดินทางทางเครื่องบินเก็บภาษีคนละ สามร้อย บาท ส่วนทางบกน่าจะเก็บคนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท คาดว่าจะสรุปภายใน สามถึงสี่ วันนี้ค่ะทั้งนี้ต้องเตรียมความพร้อมล่วงหน้าหากครม.อนุมัติแล้วจะเก็บค่าธรรมเนียมนักท่องเที่ยวได้ทันทีถือเป็นเรื่องสำคัญเพราะรัฐบาลไม่ได้ให้เงินอุดหนุนในการดูแลนักท่องเที่ยวเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือการเสียชีวิตก็ต้องเยียวยานักท่องเที่ยวด้วยหากไม่มีอะไรผิดพลาดก็คาดว่าจะเริ่มเก็บได้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามแผนค่ะ